สวัสดีครับ อ่า พบกับ Jason Story อีกแล้ว ก็ห่างหายไปนานนะ สับทริปทริปเที่ยวต่างๆอ่ะก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ติดงานงานเยอะ โอ้โห ชุกมากเลยครับ ก็พอได้มีเวลาว่างมาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกูดนะ เกาะกูดก็เกาะกูดหน้าหนาว หน้าหนาวด้วยกัน ก็เริ่มเข้าหนาวแล้วนะสัปเดือนพฤศจิกายนก็แถวโซนภาคตะวันออกก็รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นณกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ จากการที่สอบถามมาในช่วงนี้นะ ช่วงเดือนพฤศจิเนี่ยก็อากาศก็เริ่มเย็นละทางรีสอร์ทเขาบอกไว้ว่าตอนเช้ากับตอนกลางคืน อากาศก็จะเย็นมากครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาที่ To The Sea นะ To The Sea Resort ซึ่งเจสันก็เคยมาเมื่อสามปีที่แล้วนะ แต่ว่ามาให้ขับรถเล่นมันรับประทานอาหาร ไม่ได้เข้าพักนะฮะ แต่ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้พักที่ To The Sea ก็ขึ้นชื่อสับเกาะกูดนะ พอขึ้นชื่ออยู่ก็ห้องที่จะรีวิวห้องแรกนี่ก็เป็นห้องสองศูนย์หนึ่งนะสองศูนย์หนึ่งโอเค เราไปดูข้างในห้องกันนะอ่า ห้องที่เราจองมาก็เป็นห้อง sea view นะ เห็นเห็นวิวทะเลนิดหน่อยนะ ราคาก็ช่วงนี้ high season นะก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็มันคืนละสี่พันห้าพันได้นะช่วงนี้ high season ก็จะเห็นวิวทะเลนิดหน่อยนะ วิวทะเลก็ไม่ไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่นะอ่าสิ่งที่ให้มาก็มีเก้าอี้หน้าห้องนะครับสองสองเก้าอี้นะครับการตกแต่งก็จะเป็นระเบียงไม้อ่ะที่ไม่มีราวกันตกนะ ก็อย่าเผลอตกแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูในห้องกันนะ ก็ตู้กระจกนะอ่ะเข้ามา ภายในห้องนะ ก็จะจะไม่กว้างเท่าไหร่นะ จะไม่ค่อยกว้าง การตกแต่งก็ถือว่าดีไซน์ถือว่าก็กิ๊บเก๋นี่นะครับนะมีโคมไฟหัวเตียง โอ้โห ชอบผมชอบมากเลยฮะตัวนี้โคมไฟแบบนี้กิ๊บเก๋ดีนะอ่ะอันนี้ก็กระเป๋าเจสันเองนะ ดูเตียง เป็นผ้าปูที่นอนสีเทานะ ซึ่งปกติตามโรงแรมทั่วไปเป็นสีขาวนะส่วนใหญ่ นี่อะไรลูกบอลอ๋อปิดประตูก่อนโอ้ยอากาศตอนกลางวันนี่ร้อนนะโอ้โอเค ก็มีทีวีให้นะครับ มีตู้เย็นให้นะ อ๋อมีน้ำดื่มให้นะ สองขวดนะครับ ก็สำหรับอาหารเช้านี่ก็ ที่ทางพนักงานแจ้งไว้ก็จะ เจ็ดโมงถึงสิบโมงนะก็จะเป็นห้องอาหารตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อาหารเย็นก็จะปิดครัวปิดมาสามทุ่มนะครับ ก็สระว่ายน้ำก็ใช้บริการได้จนถึงสามทุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวทีนะสุดโซนทะเลนะเขาบอกว่าน้ำใสมากครับ หาดปังเบ้าเนี่ย ตอนนี้อยู่หาดปังเบ้านะครับ อ่ะ เข้าไปดูกันนั่นข้างในนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องแต่งตัวนะครับโซนโซนที่สอง อ่ะเปิดไฟหน่อยเยี่ยมเยี่ยม อ่างข้างหน้าก็มีหนึ่งอ่างนะ มีตู้เซฟนะครับแล้วก็ชุดคลุม เล่นน้ำนะ มีร่มให้นะครับมีรองเท้าแตะให้ด้วยอ่า โอเค gift set ที่ให้มาก็มีอะไร มีพวกกาแฟกาแฟซองนะ อืม ข้าวต้มบัตรก็ ให้มามีหมด โอเค ก็มาดูโซนห้องอาบน้ำครับ บอกว่ามันมันสวยมาก เปิดประทุนนะอ่า เป็นไงครับ ผมผมก็ชอบนะไออาบน้ำแบบเปิดประทุนแบบนี้ อ่า มันได้ใกล้ชิดธรรมชาตินะ ส่วนมากทางรีสอร์ทก็จะเป็นแบบต้นไผ่นะ ปลูกต้นไผ่เป็นส่วนใหญ่นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำอุ่นให้ด้วยนะน้ำอุ่นอ่ะเผื่อหนาว ตอนคืนมีหนาวแน่นอนครับช่วงนี้ ก็ส่วนมากหลายๆคนจะ ช่วงฤดูหนาวจะขึ้นเหนือกัน แต่เจสันก็เลือกมาทะเลลองดูมาทะเลกันดีกว่า พอดีขึ้นเหนือก็ก็อยากกลับบ้านนะพอดี พอดีอ่าอยู่มาตั้งแต่เด็กนะก็ ตอนโตก็มาเที่ยวทะเลดีกว่านะเพราะตอนเด็กอยู่กับเขามาเยอะละ โอเคครับห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ สมกับราคาช่วง high season แหละอ่า อาจจะดูแพงไปนิดนึงนะ นะ นี่เราก็จะมารีวิวห้องหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าเป็น garden view นะห้อง garden view วิวสวน เรามีแขกรับเชิญน้องชื่ออะไรครับ
ยิมเมอร์
ยิมเมอร์มีช่องของตัวเองไหม
ไม่มี
ไม่มีโอ้โห เซียนกีตาร์เด็กนี่เหรอ มือกีตาร์เราอะ มีมีน้องบีเมอร์ครับจะมาช่วยรีวิวนะล่ะมาดูกัน ไม่มีเหรอ อ่ะก็เหมือนห้องสองศูนย์หนึ่งนะ ก็มีเก้าอี้ด้านหน้าครับ ห้องสไตล์เดียวกันเลย อ่ะเรามาดูข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้ห้องนู้นไม่มีเตียงเสริมนะพอดีห้องนี้นอนสามคนนะ เตียงเสริมก็ตกแต่งเหมือนกันครับ ไปหัวเตียง กิ๊บเก๋ไหม อ๋อนี่อะไรหรอ
ไม่รู้ไปหน่อย
หอย เดี๋ยวทำพังนะยิ่งซุกซนด้วยนะน้องบีเมอร์ช่วงนี้ อ๋อพอดีวางของมาละ น้องบีเมอร์ร้อน อาบน้ำไปรอบนึงละนะ ก็ภายในห้องก็ขนาดห้องเท่ากันเลยนะเท่าห้องสองศูนย์หนึ่งเลยนะ สับทูเดอะซีนะครับ แค่ต่างกันที่วิวยังไง ห้องสองศูนย์หนึ่งที่รีวิวเมื่อเมื่อกี้ วิวทะเลนิดหน่อย แต่ห้องนี้ ไม่ได้วิวนะไม่ได้วิวทะเลเป็นวิวสวนนะครับ ก็มีทีวีให้ฮะ ตู้เย็น มินิมินิตู้เย็น มีให้เหมือนกันนะ
เรียน
อ่ามีน้ำให้แล้วก็สามคนก็สามขวด ก็ต้องขอบอกว่าราคาเด็กนะฮะ คิดเป็นราคาผู้ใหญ่มาเลย ก็น้องมิเมอร์ก็แปดขวบละก็คิดราคาผู้ใหญ่เลย กินให้คุ้มนะสำหรับอาหารเช้าโอ้ อ่ามีอะไรพูดไหม
ไม่มี
ไม่มีโอ้เสียงกีตาร์เด็ก โอเค อ่ามาดูห้อง แต่งตัวห้องน้ำนะครับ อ่า นี่อะไรลูก
คาร์บบัตนะ
ข้าวต้มบัตรอ๋อโอเคก็ก็เหมือนห้องสองศูนย์หนึ่งนะ ต้องมีกาแฟให้นะกาแฟซองนะครับ มีผ้าคลุมอาบน้ำครับอันนี้จองมาสามคนก็สามชุดนะฮะตู้เซฟนะครับล่มรองเท้าแตะต่างๆมีให้หมดนะครับ สุขภัณฑ์มีสายฉีดตูดด้วย อ่า อ่าล้างหน้านะครับ ตกแต่งด้วยต้น
ต้นมา
ต้นหญ้า
ปัญญา
อ๋อของปลอมเปล่าของแท้หรือของปลอม โอ้ของแท้ลูก
คิดว่าของบอมตั้งแต่แรกอืม
อ๋อเราตักให้ครับสำหรับท่านที่ไปเล่นน้ำมานะ อ่ะมาดูของน้ำโอ้โหอันนี้คือน้องบิมเมอร์อาบน้ำมาแล้วนะครับ โอ้ยแต่ห้องนี้
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดประทุนนะห้องนี้คือ มีหลังคาให้นะครับ
ไม่ร้อนนะห้องนี้
อ๋อแตกต่างจากห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งนะหนึ่งเอ้ยสองศูนย์หนึ่งห้อง
แต่
ห้อง
น้ำห้องนี้แปลก
แปลกตรงไหน
ไอเนี้ยพุ่งมาถึงเนี้ย
อ๋อ pressure มันสูงมันแรงมาก น้องมีเมื่ออาบน้ำมาแล้วไงร้อน ก็เป็นไงนั่งเรือ เราเกาะกูดปรินเซสนะครับเรานั่งเรือของเกาะกูดปรินเซสมาราคาถูกครับถูกที่สุดละสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะสำหรับเด็กน้องมิเนอร์ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับค่าเรือนะก็นั่งเรือมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะสำหรับเป็นเรือเก่านะครับแต่ถ้าท่านใดอยากได้ความเร็วมากกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็จะเป็นเรือของบุญสิริอะไรต่างๆนะอ่าแล้วก็หัวละหกร้อยนะเด็กก็คิดราคาหกร้อยเหมือนกันเลยอันนี้ก็รวมค่ารถรับส่งด้วยนะครับคืออยู่ในแพ็กเกจละสำหรับขึ้นเรือบวกค่ารถรับส่งแต่เกาะกูดปรินเซสเนี่ยราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมจองมาก็ถูกถูกที่สุดละส่วนขากลับอะจะกลับของเกาะกูดเอ็กเพรสก็หกร้อยนะก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะที่นี้ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อน่าจะวันละสามร้อยนะก็อยู่อ่าวบางเบ้าครับบางเบ้าเขาบอกว่าอ่าวอ่าวบางเบ้านี่ก็น้ำทะเลก็จะใสน่าจะอันดับสามของเกาะกูดแหละนะนอกจากหาดของเจ้าแล้วก็อ่าวพร้าวเลซีท้ายเกาะนะอ่ะเดี๋ยวเจสันจะรีวิวอะไรต่อไปก็ติดตามคอยติดตามนะฮะอ่าคลิปนี้ก็แค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวโอเคนะโอเคสวัสดีครับ